ก็อยากจะรู้จริงๆครับนะครับ เขาก็ขยันกั้นนะ กั้นไม่ให้คนตกปลาหรอ ก็ ตีล้อข้างเอาก็ได้ครับ แม่ กั้นซะขนาดนี้ หมายห่วงห้ามเป็นคลองนะครับเนี่ยครับคลองธรรมชาติเลย แต่เขากั้นเชือกไว้นะครับ ตีไม่ตรง เหี้ยแล้วไง เกือบไป ตีเข้าไปในเชือกนู่น ตีโคตรยากเลย เขาคงคิดในใจเนาะมึงยังจะตีได้อีก เฮ้ย คอกกระโดวะ คอกกระโด กัดด้วย กัดไม่โดน อุ้ยขาด เฮ้ยเอ้ยกัดมิดช็อก อุ้ยกิฟระเบิด กิฟระเบิดครับผม จะเปลี่ยนก่อน เวละ พีชีพ ไปหนึ่ง จะบอกว่า เป็นคลองธรรมชาตินะครับเจอแบบนี้ก็ รู้สึกว่าจะเซ็งๆนะครับเพราะว่านะครับ มันโล่งแล้วเขาก็กั้นไว้กั้นน่าจะกั้นพวกคนตกปลาเนี่ยแหละผมดูจากสภาพแล้ว เพราะว่าผมเคยเข้ามาแล้วมันโล่งนะแล้วผมก็เคยตีได้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เห็นนะ พอมาหลังๆผมก็ไม่ได้เข้ามาแล้วเข้ามาอีกทีก็นะครับ กั้นแบบนี้ครับ ก็ มันตีไม่ได้อะเรื่อง ตีได้แต่แนวนะครับโอ้เสียดายนะแต่ว่า กิฟระเบิดครับไม่รู้ตอนใส่เป็นไง กิฟมันใช้มานานนะครับคือเนี่ยครับ จำเป็นเลย ผมก็ลืมเช็คนะครับเพราะว่าถ้าใช้มานานๆแบบตัวหนึ่งผมมาใช้มาออกทริปมาเยอะมาก แล้วก็ มันอาจจะมีล้านะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งเองแต่ว่าเบอร์หนึ่งจริงมันก็อยู่นะครับตัวนี้โดนชะโดมาหลายตัวแล้วครับเบอร์หนึ่งเนี่ย ก็ มันก็ล้าแล้วก็นะครับเสียเหยื่อไปเลยหนึ่งตัวนะครับกับทีเล็กนะครับตัวต้นแบบ ก็โอเคครับผม ไม่ได้ตัวนะครับ ได้เสียเหยื่อ ก็กัดแล้วผมก็ลดคันหน่อยนะครับแล้วก็วัด เรียบร้อยเลย โอเคครับผมไม่เป็นไรนะครับก็นะครับ ปลากัดมันค่อยเสียดายแล้วไอ้ หัวเสียตรงที่แบบ มีพวกนะครับสายนะครับ คือแบบเนี้ยคือเป็นของธรรมชาติแบบเนี้ยไม่สมควรที่จะทำนะครับ ถ้ามันรกก็ปล่อยให้มันรกไปเลยเพราะว่าคนเขาก็หากินด้วยกันนะครับ คือมากักแบบนี้ก็คือ มันจะมีเป็นความเห็นแก่ตัวนะครับชนิดหนึ่งเลยเพราะว่าผมนี่ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย ถ้าเป็นของส่วนตัวผมจะไม่ว่านะครับอันนี้คลองธรรมชาติคลองยาวไปนู่นแล้วตรงนี้ก็เป็นสามแยกนะครับคลองสองฝั่งนะครับ โอเคครับผมก็ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวลองตีด้วยครับเดี๋ยวก็ลองดูกันโอเคครับผมคลิปนี้ขอตัดคลิปอันนี้นะครับก็ไม่ได้ตัวนะครับ เซ็งเป็ดเลยไม่รู้บ้านไหนครับกักไว้ น่าจะเป็นแถวๆนี้แหละโอเคครับผม สุดยอด